นึ่งข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ <coughs> ป้าขอถ่ายคลิปก่อนนะคะ เมื่อเช้าในไลฟ์สดเนาะ ตอนนี้ป้าก็ขอถ่ายคลิปนะคะ ป้ากำลังนึ่งข้าวเนาะนะคะ ป้านึ่งข้าว เมื่อกี้ก็ซักผ้านะคะ แล้วปั้นมาปิดมาตากเนาะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกวาดใบไม้นะคะ อ่า เอาข้าวออกจากเตาก่อนเนาะ เดี๋ยวดินกระเด็นเนาะ ป้าก็จะได้กวาดใบไม้อีกนะคะ นี่ใบไม้หล่นเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวป้าก็งานยังรออีกเยอะนะคะ ขณะตื่นเช้านะคะเนี่ย นี่ก็ที่มองเห็นดอกขาวๆนี่คือดอกสะเดานะคะ สะเดานะคะ แล้วก็มีหมอกลงนิดหน่อยนะคะ วันนี้เย็นสบายพอดีนะคะ ไม่ถือว่า เอ่อ ไม่ถือว่าหนาวนะคะ อากาศกำลังดีเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีเสียงไก่ขันนี่แหละค่ะ บรรยากาศยาม บรรยากาศยามเช้านะคะ จะเป็นหมอกสลัวๆนิดหน่อยนะคะ แต่ยังไงก็ให้ เอฟ ซี ชมอยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหมนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศเนาะ เดี๋ยวป้าก็ให้ดูบริเวณโดยรอบนะคะ จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ บริเวณโดยรอบบ้านเนาะ นี่ก็ห้องเก็บของนะคะ เก็บอุปกรณ์ พวกของเก่ารถจักรยานเก่าอะไรเก่าๆทั้งหลายแหล่นะคะ เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับสังกะสี พี่สาวจะครอบเก็บไว้นะคะ เวลาใช้ประโยชน์ค่ะ อะไรก็ออกมาใช้เนาะ ก็ห้องเก็บของนะคะ มีทุกอย่างนะคะในนี้นะ เก็บไว้นะคะ แล้วก็มีโครงรถนะคะ มีกองฟืนนะคะ มีหลายอย่าง แล้วก็มีของเก่านะคะ พี่สาวจะเก็บไว้ แล้วก็ป้าบัวทุกคนด้วยนะคะ ที่กินแล้วก็จะคัดแยกมาไว้อย่างนี้เนาะ เป็นที่คัดแยกขยะนะคะ เราก็นำไปขายนะคะ เอามาซื้อน้ำปลาซื้ออะไรได้อีกนะคะ แล้วก็มีเชื้อไฟนะคะ ป้าเก็บมาไว้ล่อไฟเนาะ ไว้ก่อไฟ ก็มีมะขามนะคะ จะมีเก็บเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ป้าก็ขออนุญาตอันนี้ข้าวก่อนนะคะ ป้านึ่งข้าวเนาะนะคะ นี่นะคะ ป้าขอใส่ข้าวกันเด้อตีละครั้งแล้ว ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ากินหลายคนเนาะ กินกัน กินกันนะคะ เดี๋ยวเรามากิน กันเผื่อคนอื่นด้วย เดี๋ยวก็สุกแล้ว แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะลง ก็มีกล้วยสุกนะคะ ห้อยไว้ กล้วยป่านะคะ เม็ดเยอะมาก เป็นกล้วยป่า อากาศยามเช้าก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ตื่นเช้ามาก็นึ่งข้าวนะ นะคะ อากาศที่นี่ก็เย็นสบายนะคะ ก็มีเสียงรถวิ่งนะคะ วิ่งกัน ไปทำงานกันเนาะ รถลากอ้อยรถบรรทุกนะคะ ช่วงที่ โควิดยังไม่เข้ามานะคะ ก็ รถบัสรถทัวร์นะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาเยอะนะคะ รถบิ๊กไบค์ก็วิ่งเยอะนะคะ วันหนึ่งเป็นร้อยนะคะเนาะ แต่ช่วงนี้โควิดเข้ามานะคะ ก็เลยไม่มีนะคะ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บรรยากาศยามเช้าเนาะนะคะ มีเสียงนกร้องนะคะ บินผ่านเต็มไปหมดเลย อ่า แล้วก็มีดอกสะเดานะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ มีน้ำค้างนะคะ ลงมานิดหน่อยเนาะ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ป้าบัวก็ขอขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่ กดเข้ามาเป็นกำลังใจป้าบัวนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงป้าบัวก็ขอไปดูข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะคะเนาะ ถ้ายังวันนี้ไปทำงานหรือว่าขุดมันเดี๋ยวป้าจะ ถ่ายวิธีการทำงานให้ดูนะคะ ว่าเขาทำกันยังไงที่นี่เนาะ ป้าบัวก็ขอเอ่อขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กดเข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่อยู่ทั้งนอกและในต่างประเทศนะคะ คิดถึงทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็รวมทั้งลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อยู่บ้านลุงพลนะคะสู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ